สวัสดีบองอีกอ่ะ
อ่า อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสองสามโอเค
ใจยกเว้นอะไร
ถ่ายรูปก่อน
อุ้ยเลโอมาเลโอมาเลโอมาน่ะน่ะเลโออ่ะ
สองสาม อ่าหนึ่งสองสามถ่ายก่อนลูกหนึ่งสองสาม
ต่อไปตาผม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ่าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเดี๋ยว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 บังบังหนึ่งสองสองสาม โอเคครับ ใช่ครับ
ว้าวมีเพชรได้อะไรครับ แล้วมีเงินได้อะไรครับ เงินได้อะไร เงินได้อะไร ฮึ คืออะไรอ่ะ ไหนไหนของมีเงินอยู่ไหนของมีเงินอยู่ไหน อยู่นี่เหรอ
นี่ครับ
โอ้มีเพชรได้อะไรครับ
ได้นี่ครับ
ได้อะไรครับ
ได้นี่ครับ
อันนั้นคืออะไรล่ะครับ
นายเอาไว้ทำ
เอาไว้ทำอาหารเหรอครับ มีเพชรจะเอาไว้ทำอาหารเหรอครับ
มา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 เร็วมาเร็วไปข้างในปะ
โอ้ คนแค่ทั้งเจ็ด โอ้ คนแค่ คนแค่เกินเจ็ด เอ้ย คนแค่เกินเจ็ด คนแค่เกินเจ็ด
เร็ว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 มาเร็วเร็วลูกมา มามาแกะแล้วมามามาหันหน้ามาหันหน้ามา
เงินเงิน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไอคิวมีตังแป๊บนึงหนึ่งนาทีเร็ว มาเร็วเร็วเร็วถ่ายสโนไว้หน่อยเร็ว
ถ่ายสโนไบ
มา มีเงินมีเงินมาเร็วเงินเงินเงิน
เงินเงินเงินถ่ายรูป
เอาเร็ว หันหน้าหันหน้ามาเร็วหันหน้ามา
เงินไปถ่ายรูปก่อนมา
เร็วเร็วเร็ว